โอ้ย หนูก็จะพุดแล้วกัดกระดอก กัดเครื่องซักผ้า ห่ามึงเอ้ย ยากกูอีก แต่ละมื้อแต่ละเว็น กูซ่อมเครื่องซักผ้า ว่าจะไปหาด้านหนูยังไง กูซ่อมเครื่องซักผ้าให้ ก็ปั่นเคยซ่อมมาแล้วเครื่องซักผ้าก็ได้ แม่ แม่ มานี่ก่อนแม่ แม่ มานี่เร็วๆ ต่อดิ
อิหยัง
โอ้ จับนี่ได้แป๊บนึง
อิหยัง คือสั่นกระดอดแดดๆ สิเดี๋ยวนี้
ลืมไขควง เดี๋ยวเอาไขควงมาหมุนนี่ แล้วก็หนูกัดเครื่องซักผ้านี่ ตัด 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 ตัดขาเลย ลืมไขควง
ลืมไขควง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตัดขาดเลยบ่
ตัดให้ขาดเลย เดี๋ยวจะพามันตัดขาดแล้วเอาไขควงมาซ่อมเลยนะ หนูมันแล่นเข้าฮังหนึ่งหั่นนี่ หนูท้องขาวฮังหนึ่ง ถ่าเลยแป๊บนึง มาถ่าเลย
เออ ใส่กูเนาะ มึงกูว่างจักเทื่อ ใส่ตัดเฮียงไรอะเนี่ย ตัด ต้อม มันก็อยากกูตัดหลายอันเนี่ยมาแม่
แล้วมาแล้วบ่
ไขควงอยู่แสง
ไขควงบ่เห็นปะ
นี่ใส่
โอ้ย หันสินี่หางนี่เอาไว้ใส่ไขควงก็ได้
ไปแล้วเลย
ไม่ไขควงบ่นี่ กูแม่น มันใส่กีตาร์ไงก็แล้วมัน
ครับผม
ไม่หยังนี่ ตัดหยัง
กูบอกกูตัด
ไม่ตัดเทปกาว มาตัดจากสายไฟ
มึงบอกกูตัดนะ มึงบ่ได้ว่า
โอ้ย ตัดเทปกาวดิกู
มึงมาตัดเด้อ ตัดให้มันขาด
ตาย
กูฮู้แล้ว มึงก็บ่บอกว่าตัดสายไฟ ตัดเทปกาว
ก็บอกนี่ไอ้นี่ตัดให้แน่ ตัดให้แน่ ตัดสายไฟเครื่องซักผ้า
ตัดให้แน่ ก็ได้ ก็ได้ มา กูก็ว่ามึงตัดสายไฟ
กูย่าน้ำตีนมีย่ายกูอีกแล้ว
จักแล้ว กูโตไผโตมัน
โอ้ เอาเงินมาแล้วไปซื้อสายไฟใหม่ โอ้ย ยาเมียตาย กูบ่ได้กลับมา ผ้ากะซักบ่แล้ว กางเกงในซักกัน ใส่ซักกับมันอยู่ โอ้ย สายไฟกูขาด โอ้ย มันปึกคักปึกแน่น้อย ตัดก็ได้ ตัดสายไฟ ห่าน้ำตีนมึงเอ้ย